สวัสดีค่ะ ครูจ๊ะเอ๋สอนร้องเพลงด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี ค่ะ เหตุผลหนึ่งของการร้องเพลงไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมาจากความละเอียดไม่เป็นร้องปิ้นซ้ายปิ้นขวาเพี้ยนไปเพี้ยนมาไม่เป็นท่าเนี่ยนะคะมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าเพราะอะไรแล้ววันนี้ครูจะมาเฉลยด้วยความไม่ละเอียดในเรื่องของอะไรบ้างหนึ่งเลยการร้องเพลงทำไมเสียงถึงปลิ้นไปปลิ้นมาเพราะว่าการที่เราร้องเพลงโดยที่เราไม่ได้วอร์มเสียงอะค่ะมันจะไม่สามารถ control เสียงได้ดังนั้นนักร้องทุกคนก่อนที่คุณจะขึ้นเวทีร้องเพลงหรือก่อนที่คุณจะร้องเพลงหลังจากจับไมโครโฟนแล้วเนี่ยคุณต้องวอร์มเสียงก่อนแล้วจะวอร์มอะไรไงหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องวอร์มเสียงกับการไล่สเกลโน้ตการวอร์มเสียงเนี่ยการไล่สเกลโน้ตเนี่ยเป็นหลักของนักร้องที่จะต้องทำแต่ถ้าณตรงนั้นไม่มีเครื่องดนตรีที่จะไล่สเกลโน้ตก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็ไล่โดเรมีฟาโซลาซีโดตามเลยนะคะก็จะมีคลิปเยอะแยะมากเลยหรือเราก็วอร์มด้วยการร้องเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเสียงที่ครูปล่อยออกมามันสม่ำเสมอนี่เสียง R นะแล้วทำเสียงอื่นได้อีก อู เสียงสม่ำเสมอหมดแล้วหมดเลยไม่มีสั่นเขย่าอู้อู้อู้แล้วใกล้จะหมดไม่มีออกมาเต็มๆเลยค่ะอี รูปปากก็สำคัญ R U E เห็นไหมคะรูปปากมันก็จะเป็นตามคำและคุณจะได้ใช้พลังจากกระบังลมและปอดไล่ลมออกมาผ่านหลอดเสียงออกมาเป็นเสียงตัวนั้นๆและจะได้รูปปากด้วยเวลาเราร้องเพลงเนี่ยกล้ามเนื้อที่เราใช้มากที่สุดคือกล้ามเนื้อใบหน้าของเราเนี่ยแหละการร้องเพลงก็เหมือนกับการออกกำลังกายคุณก็ต้องเดินก่อนเดินเร็วหรือวิ่งเหยาะๆไปก่อนเหมือนกันกับการที่เราจะร้องเพลงเราต้องวอร์มเหมือนกันวอร์มเสียงเมื่อสักครู่นี้ครูวอร์มเส้นเสียงให้ดูแล้วว่าออกเป็นเสียงตัวอะไรบ้างคร่าวๆการที่เราจะร้องเพลงกล้ามเนื้อบริเวณหน้าของเราเนี่ยค่ะใช้งานมากที่สุดเราก็ต้องยืดหยุ่นกล้ามเนื้อบริเวณหน้าและปากนี่คืออันดับหนึ่งเลยแล้วปากเรามันเป็นรูปไหนมั่งล่ะสามท่าเท่านั้นเองในการบริหารรูปปากซึ่งเคล็ดลับนี้ครูจ๊ะเอ๋คนเดียวเท่านั้นที่มาบอกเพราะว่าครูใช้วิธีการนี้จริงๆท่าที่หนึ่งค่ะอ้าปากขึ้นในแนวตั้งค่ะยืดที่สุดเลยนะคะ แล้วยกหน้าขึ้นกดหน้าลงยกหน้าขึ้นกดหน้าลงทำพร้อมกันกับครูก็ได้นะคะตอนที่ยืดเนี่ยค่ะมันจะรู้สึกตึงไปหมดเลยอะแม้กระทั่งขากรรไกรกรามของเราอะค่ะตอนที่มันหลุดมันอาจจะดังกรอกเลยก็ได้แล้วตอนที่เรายกหน้าขึ้นกับกดหน้าลงเนี่ยค่ะช่วงของหลังท้ายทอยเนี่ยบางทีก็อาจจะมีเสียงกรอกเพราะเราไม่เคยทำนั่นดีมากเลยคุณก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อใบหน้าด้วยท่าที่สองแนวขวางค่ะฉีกยิ้มอะค่ะฉีกที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ส่ายหน้าไปทางซ้ายขวาด้วยนะคะฉีกยิ้มที่สุดเลยค่ะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าค่ะและท่าที่สามค่ะห่อปากเข้าค่ะ ยืดอ้าปากให้กว้างก่อนนะคะแนวตั้งแล้วห่อปากเข้าค่ะ เมื่อเราบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าของเราเรียบร้อยค่ะแล้วเมื่อเราบริหารเส้นเสียงโดยการ R O E นะคะเสียงดังแล้วเนี่ยเราก็ต้องยืดหยุ่นร่างกายด้วยนะคะ ฉีกแข้งฉีกขายกแขนบิดตัวให้เวลาเราร้องเพลงอะค่ะลมอะค่ะที่มันไหลเวียนร่างกายเนี่ยมันจะลื่นคล่องแล้วเราก็จะสบายสบายปลดล็อกจากทุกความกังวลออกไปเลยการร้องเพลงฟังครูนะหลายคนมาหาครูถึงที่ด้วยปัญหาที่ว่าไม่ชอบตัวเองเวลาร้องเพลงเลยไม่ชอบที่จะต้องร้องแล้วเจอเพื่อนบอกว่าร้องไม่เพราะรู้สึกว่าร้องเพลงออกไปแล้วไม่เป็นที่พึงพอใจของตัวเองคือรู้สึกไม่เพราะนั่นแหละจำคำครูไว้นะว่าการร้องเพลงเป็นการปลดปล่อยการร้องเพลงเพื่อการผ่อนคลายแต่การร้องเพลงจะช่วยเยียวยาและบำบัดให้สุขภาพจิตของคุณมันดีขึ้นค่ะการร้องเพลงอ่ะคือการปลดปล่อยการสร้างความสุขให้กับตัวเองและเป็นการสังสรรค์ไปกับเพื่อนๆเหตุผลหนึ่งสำหรับคนที่มาเรียนร้องเพลงกับครูไม่เคยรู้เลยก็คือว่าความละเอียดไม่เป็นวันนี้ครูมาพูดเรื่องใหม่อีกแล้วคราวที่แล้วครูก็พูดเรื่องใหม่เรื่องการ mix เสียงเราสามารถ mix เสียงร้องได้วันนี้ครูมาพูดเรื่องใหม่ในเรื่องของความละเอียดไม่เป็นการร้องเพลงจะต้องมีการแกะเพลงแกะเพลงคืออะไรหลายๆคนก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันต้องแกะเพลงด้วยเหรอครูใช่ค่ะมันคือการบ้านเลยแหละการแกะเพลงเนี่ยทำทีละเพลงอันดับแรกของการแกะเพลงที่คุณควรทำคือการฟังค่ะฟังซ้ำฟังบ่อยฟังให้มันเข้าหูฟังให้มันเข้าสู่จิตใต้สำนึก ฟังเกิน ยี่สิบเอ็ด รอบค่ะคำว่า ยี่สิบเอ็ด รอบนี่คือ NLP เมื่อคุณทำอะไรซ้ำๆมันจะกลายเป็น Auto Pilot มันจะกลายเป็นพฤติกรรม ฟัง ยี่สิบเอ็ด รอบก็เพื่อจิตใต้สำนึกเราจะรับสื่อนั้นเข้าไป โดยโสตประสาทหู โสตของการรับฟัง สิ่งที่คุณจะได้คือ หนึ่ง คุณจะได้ทำนองของเพลง แม้จะยังจำเนื้อเพลงไม่ได้ สอง คุณจะได้จังหวะของเพลง รู้ว่าเร็วว่าช้าแค่ไหนยังไง สาม คุณจะเริ่มจำท่อนฮุกของเพลงได้ อย่างนี้น้อยเลยอ่ะคุณจะจำท่อนฮุกได้เพราะท่อนฮุกมันจะกลับมาร้อง สอง ครั้ง หรือบางเพลง สาม ครั้ง สี่ คุณจะจำ intro ได้ intro คือดนตรีที่ขึ้นก่อนเนื้อร้องท่อนแรกเลยนะคะ intro ก็คือจำได้ว่าดนตรีมันขึ้นแบบนี้ขึ้นจนถึงกลองส่งอันเนี้ยหรือว่าโน้ตตัวเนี้ยกลิ้งกลังแล้วถึงจะขึ้นร้องคุณจะจำมันได้ ห้า คุณจะจำดนตรีโซโล่ได้ ดนตรีโซโล่คือช่วงระหว่างกลางเพลง มันร้องเนื้อไปแล้วเนี่ยมันจะมีดนตรีคั่น นั่นเขาเรียกว่าดนตรีโซโล่ และคุณจะจำท่อนจบได้ การฟังเพลงจึงเป็นงานอย่างหนึ่งของนักร้องที่ต้องทำ นักร้องที่ต้องทำคือแกะเพลง ฟังเพลงแล้วยังไงต่อ ฟังเพลงแล้วก็หากระดาษมา ระหว่างการไปหาเนื้อมาจาก Google แล้วก็ก๊อปมาวางที่ Word แล้วปริ้นกับระหว่างการเขียนเนื้อเพลง ครูสนับสนุนให้เขียนเนื้อเพลงค่ะ ใช้แบบเดิมนี่แหละ เขียนด้วยลายมือเรา เมื่อเราเขียนเนื้อเพลงเนี่ย เราแกะเราฟังปุ๊บท่อน A ปุ๊บเราเขียน เราจะจำเริ่มจำได้ และเราจะรู้ด้วยว่าความหมายของเพลงเขากำลังสื่อสารอะไร เขาเล่าเรื่องอะไรอยู่ เมื่อเราเขียนเนื้อเพลงแล้ว เราจะจำโดยอัตโนมัติไปทีละนิดเลย หรือบางคนอาจจะจำได้ตลอดทั้งเพลงเลยก็ได้ และเรารู้ด้วยว่าเรื่องที่เพลงเล่าคืออะไร เมื่อเรารู้ว่าเรื่องที่เพลงเล่าคืออะไร เราก็จะเป็นผู้ถ่ายทอดเพลงโดยมีอารมณ์เพลงด้วยค่ะ อารมณ์เพลงนั้นสำคัญชะไหนมีอยู่ในหนึ่งในบทเรียนที่ครูทำสอนฟรีเป็นคลิปวิดีโอ อารมณ์เพลงสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เพลงช้าหรืออารมณ์เพลงเร็ว อารมณ์เพลงเศร้า อารมณ์เพลงสนุก อารมณ์เพลงเล่าเรื่อง อารมณ์เพลงตลก มีความสำคัญหมด ผู้ถ่ายทอดจะเป็นผู้เล่าเรื่องโดยมีอารมณ์เพลงด้วย การสื่อสารของนักร้องกับคนฟังก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของนักร้องที่จะถ่ายทอดเพลงอย่างไร ให้คนฟังเขาเข้าใจรู้เรื่องและได้รับสารนั้นเหมือนกันกับที่คุณต้องการเล่า ความละเอียดมันเริ่มมาแล้วนะ ที่ครูกำลังบอกมันเริ่มมาแล้วเป็น step by step เมื่อเราเขียนเนื้อเพลงแล้ว เราก็ต้องมาแกะเพลงแล้วค่ะทีนี้ค่ะ กดฟังเพลงนั้นทวน repeat เป็นท่อนๆเลย ทีละท่อนเลย ท่อน A ก่อน เขาร้องว่าอะไร เขาร้องว่าอย่างนี้ วรรคตรงนี้ เว้นตรงนี้ หายใจตรงนี้ ลากเสียง คำสุดท้ายแบบนี้ ก็ต้องจำ เนื้อเพลงเนี่ย เวลามันแต่งมาเนี่ย เป็นข้อความแผงหนึ่งเลยเนี่ย